พอนับถึง3โอเค
1 2 3
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับอารีนาเวิลด์อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว นะคะ ก๋วยเตี๋ยวก่อนที่เราไปบิ๊กซี แล้วแบบคือป้าใส่อันนี้ให้เรานะคะ นี่ มันแล้วมันบอกว่ามันคืออะไรใช่ไหมป้าไม่ลองค่ะป้าเอามาใส่จานเราแล้วก็คนคนคนแล้วก็กินอยู่นะเพื่อนๆดู ปากแดง <laughs> แดงมากเลย
โดนอะไร
เพราะว่า กินอันนี้ไปป้าบอกมันคือพริกป่น
อร่อยอะ
<laughs> เกือบจะอร่อยแล้วป้าแต่มันเผ็ด
กินน้ำเนี่ยกินน้ำทำไม
ฮะ
ทำไงหายเผ็ด
ทำไมหายเผ็ด หนูไม่ได้เผ็ดในปากแล้วหนูเผ็ดอันเนี้ยอ่ะ
ริมฝีปาก
ใช่ โห เถอะเพื่อนๆเราต้องกินน้ำนะ
โอเคกินต่อบ้างเอาอะไรอีก
เพื่อนๆดูดิยังติดอยู่เลยอ่ะพริกป่นเนี่ย เพื่อนๆดูดิว่ามันยังติดอยู่เลยนะคะพริกโอ้ยกับด้านอันนี้นะคะ อันนี้มันยังติดอยู่เลยดูสิดูสิโอ้ยเฮ้ย พลิกด้านสิ นี่นะคะเพื่อนๆมันยังติดอยู่เลยจุดแดงเห็นไหมคะ เนี่ยพอเพื่อนๆไม่ได้อยู่หลายนะคะเนี่ย เพื่อนๆได้ยินเหรอ มันอร่อยจัดเย้ เลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตลก ฮะ นี่ แล้วนี้มันคือ หมี่เป็ด ของเราเอง
รสชาติเป็นไง
ใช่มันก็อร่อยอร่อยค่ะ มาชิมกันด้วยนะคะ ที่ร้านอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
เดี๋ยวขึ้นไปใต้คลิปเดี๋ยวขึ้นชื่อไปใต้คลิป
หนูไม่ได้จำ เดี๋ยวคลิปชื่อไว้ใต้คลิปนะคะแต่ยังไม่จบใช่ไหมไม่จบ เฮ้ยเหมือนแม่บ้านแมวเลย